กลับมาอีกแล้วนะครับ โลก4นะครับ ด่านที่11เอาไว้ฟาร์มนะฮะ เก็บเวลนะครับ เก็บให้ได้3ดาวแล้วก็ฟาร์มเลยครับด่านนี้ ใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ ใช้ ซุปเปอร์ง่ายครับทุกคนมีแน่ๆต่อให้เวลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อ20บวกอะฮะ ก็คือไข่นั่นเองครับใช้ตัวเดียวเลย ไปดูกัน เดินมาฮะ ปล่อยแต่ไข่ครับด่านนี้ ไม่ว่าจะ1ดาว2ดาว3ดาวปล่อยไข่ตัวเดียวครับเล่นง่ายมากครับ โอเคก็จบแล้ว เรียบร้อยครับ ก็ EXP นี้ขึ้น1,690นะครับ เยอะครับ ได้ของดีอีกด้วย